สวัสดีครับวันนี้ผมโบโค่ and เป็ดก้าวันนี้อยู่ใน Blox Fruits เอ้าไอ้นี่แย่งกล่อง เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวรหัส Blox Fruits นะความจริงผมจะทำคลิปเล่น Blox Fruits นานแล้วแหละแต่ว่าคลิปมาทำวันนี้ เดี๋ยวเรามาสุ่มผลกันก่อนได้ผลอะไรขอผลดีๆสาธุสาธุ ผลล็อกวูโรยเกลือโรยเกลือทุกคนผลโรยเกลือ เราทิ้งไว้นะ ทิ้งไว้ ทุกคน มารีวิวกันนี่ เราเลเวล763มีโพวี1ไซเบอร์แล้วก็อะไรลองเวิลด์นี่แหละ ลอง แล้วก็ชาร์กฟิวไม่รู้นะไม่รู้อ่านถูกไหมบาซูก้า โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปทำอะไรกันต่อดีนี่ผมใช้ผลพระอยู่ไม่ตื่นนะผลพระไม่ตื่น แล้วก็มีด อึ๊บโอ้ยอะไรขึ้นมาเนี่ยอ๋อตารางเซิร์ฟเวอร์ อุ้ยอย่างเท่ เดี๋ยวลอง warp ไปหา NPC ก่อน โอเคทุกคน เดี๋ยวเรามาตีมอนกันดีกว่า รีวิวหน่อยรีวิว skill ปุ๊บอันนี้เป็นพระนอนนะโอ้โห หลวงปู่หลวงปู่หลวงปู่โชค โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้นี่มันกระเด็นพากระเด็นไกลเลย ตูมอุ้ยอุ้ย combo ผลพระ combo ไปมั่วๆนะ ไม่รู้ combo ถูกไหมนี่ โอเคครับผู้ชม วันนี้ก็ขอจบคลิปไปก่อนนะครับกับโบโค่ and เป็ดก้าบนะครับ ก็ bye bye เย่เย่เย่ bye bye
ความคิดที่ฉันได้จับโยนไปตอนนี้มันกลับเป็นกับดักฉันติดกับกลไกหรือเพราะฉันมันไม่หล่อมันไม่หนุ่มหน้าจืด